ห่างเอ้ย สวยสวยซ้ำสวยซ้อน ไม่เป็นไรให้อภัย โอ้ เฮ้ยอย่าหล่นนะเว้ย ไปแล้ว นี่ของเล่นใหม่สติ๊กเกอร์ โอ้โห นี่ขนาดขับไม่ค่อยคล่อง อีกอึดใจเดียว จะไฟแดงแล้ว รถมันติดมาก หาเรื่อง เหนื่อยไหม
ไหนพี่
แล้วเมื่อกี้เป็นไงมั่ง
น่ากลัวรถแบบเยอะมากอ่ะ
ยกล้อโชว์หน่อย
ฮะ
ยกล้อได้ป่ะ ยกโชว์เลย ไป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  โอ้โห โอ้โห ซิ่งดีจริงเลย โอ้ยเบาเลนขวาด้วยเป็นไงล่ะ ตาย ไม่ตายกันเลี้ยงไม่โต กางเกงในออกเลย
Listen up, 'cause I'll only say it once. I'ma show you all the path.
โอ้ ย
If you want it bad, I'ma show you where it's at.
โอ้ ยขับอะไรขนาดนั้น
Yeah, how you can get it back. Yeah, 'cause I ain't never done.
น้อง น้อง